ไป ตรงไหนคะ นี่นี่อันนี้อันเด็กๆไง มาเร็ว นี่มาสไลเดอร์ตรงนี้ ว้าว มานี่ตรงนี้ กอดอกกอดอกแล้วกอดอกไว้ ลองได้ค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลองได้หนึ่งสองสามเก่งว้าว สนุกไหมคะ
เจ็บอะนะ
อะไรนะ
ไม่เจ็บอะ
โมไม่เจ็บสนุกไหมคะ
สนุก
โอเค ว้าวสีเหลือง ช่วยมามาด้วยช่วยมามาด้วย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยแล้วไปไหนต่อนะ ไปไหนต่อเดี๋ยวซิมีอะไร มีอะไร อู้มีอะไรนี่แหละมาตรงนี้ดีกว่าแล้ว นี่มาตรงนี้แล้ว
นี่ก่อน
<laughs> โอ้ อ่ะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ไม่พูดใจหน่ะ หวานดัง
สนุกไหมคะ สนุกไหม สนุกไหมคะ
ขับแรงมาก
ขำแรงมาก มาแล้วมาแล้ว เอ็มาเลยแล้วมาขึ้นแล้ว หนึ่งสองสามอ่ะ ก็ โอ้ มาดิดิ พอยัง พอแล้ว ไปกระโดดค่ะ ตอนนี้นะคะพาลูกมาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กับข้าวนะ
ไม่อยู่ที่ haborland ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค แม่ค้าขายเค้กยังไงคะ
แม่
ขายเค้กยังไงคะ กี่บาท เค้กกี่บาท
มันมีมันใส่ตรงไหน
ฮะ
มันมีของให้ใส่ตรงไหน
นี่ค่ะ มันเป็นตัวนี่นี่ นี่ แต่ว่ามันไม่อยู่แล้วว่าลูก อันนี้มันไม่มีน้องต้องเอาอันนี้ น้องต้องเอาอันนี้ นี่ เชฟทำอะไรคะ เชฟทำอะไรคะ ทำขนมเค้กเหรอคะ ทำขนมเค้กเหรอคะ
น้องทำขนมเค้ก
โอ้ทำขนมเค้ก
ดูสิ
ทำขนมเค้กหน้าอะไรอะคะ ฮะ
แต่ว่า ไม่จะรับไร
รับเค้กค่ะ แม่ค้าซื้อเค้กหน่อยค่ะ แม่ค้า ซื้อเค้กหน่อยค่ะ เอาอันนี้ อันนี้กี่บาทคะ
สามบาท
สามบาทเอาอันนี้คิดเงินให้หน่อยค่ะ
ไม่ใช่จะใส่พริกก่อน
อ๋อ เค้กใส่พริกได้ด้วยเหรอ
ใช่
เค้กใส่ใส่พริกได้ด้วยเหรอคะ ฮะ คิดเงินให้หน่อยค่ะ กด อุ้ย น่าสนใจมาก น้องอันนั้นมันใส่ไม่ได้ค่ะลูก อันนี้เอาไว้ใส่เงิน โอเค ดันมา วันนี้นะคะ เรามาดูแม่ค้าตัวน้อยค่ะจิ๊ด แม่ค้าตัวน้อยกำลังทำอะไรคะ โอ้โหอบขนม ว้าว so cute
เอ้ยมันเข้ามาแล้ว
หืม
เข้ามา
น้องมาอีกแล้ว น้องมา
นู่น ใช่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 
ไปชวนน้องเล่นนะ
แล้วก็เอาอันเนี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ ก็ ตรงไหน
อะไรให้แม่ไปด้วยเหรอ
เนี่ยถุงเท้ารองเท้าวางไว้
แล้วดูถ่ายชุดไม่ได้ใช้ขายาวอ่ะ
ไป
จะไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
เออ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 
<laughs>
งงงงไม่เคยเลย
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ว้าว ไปลงดีๆลงดีๆเจ็บโตมาเลย ไป เยี่ยมมากเลย เหยียบไปได้นะเหยียบไป โอ้โห อุ้ย อุ้ยอาตัวไปเลยอะค่ะ เอ้าแล้วกระโดดอีก กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว ฮะดูเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้วไปเร็วแล้วกระโดดแล้ว กระโดดแล้ว อ๋อ กระโดดโดดแล้วโดดแล้วโดดเอาลูกบอลโดดเอาลูกบอล เร็วเร็วโดดโดดเร็วโดดเร็วโอ้โห กระโดดแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว เร็ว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  มันเป็นเชือกมันเป็นเชือกล่ะ มาเลย ว้าวเก่งจังเลยค่ะ เก่งมากเลย อ่า
ขึ้นฝั่งโน้น ฝั่ง พี่สายต้องขึ้นฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งสไลด์ลง
แต่รอถ่ายรอถ่ายกัน
ลงสุด